กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน กราบสวัสดี พี่น้องแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้นำภาพแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ของน้องเส้นหมี่ ครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทาง เสี่ยวมาลักษณะและเด็กแฟนคลับแฟนช่องต้องตามทีมงานกันไปครับ ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวแนวทางน้องเส้นหมี่หลังจากคุณมาลงแนวทางให้สิบ ล่าง กับสิบบน เนาะ รูปแบบแนวทางหลายมือที่ผ่านมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวเฝ้าไล่ตานะพี่น้องนะ รูปแบบแนวทางหลายมือหลายมือที่ผ่านมาเพิ่นมาลงแนวทางให้ก็คือสิบบนและสิบล่างเนาะ ในชุดเดียวกันแต่ว่ามื้อนี้มาตามรูปแบบแนวทางว่าอีหลาสิออกมาลักษณะแนวไหนครับ ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี ว่าหลายสีใหญ่ห่าง ขอไปบอกไปจากครับอีหลาสินมีครับพี่น้องครับ น้องสินมีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตามแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี หลังจากหลายมือที่ผ่านมาเนาะลงแนวทางให้ก็คือสิบบนกับสิบล่าง มือนี้มือนี้ เสือว่าลักษณะแนวไหนครับพี่น้องที่เป็นครับเป็นช่อง มือนี้ว่างไว้ล่ะ
มื้อนี้หยุดงาน
มือนี้เขาหยุดงานพี่น้อง
มาบ่ว่างดอก <laughs> หยุดงานคันลางคนก็ว่าอั่น
อ๋อ
อ่า ออกแล้วแล้วกะ วางแนวทางต่อโลดไปหยังเพิ่นว่า
เออ
คันว่างคันตรงกับมื้อที่เฮาหยุด
เออ
<laughs> คนเฮามันก็ต้องมีธุระมีเวียกกันบ้างเนาะ
แม่นแม่น
แม่นบ่เอา คันมื้อใดว่างนะคันมื้อใดว่างชั่วโมงใดว่างเฮาก็เฮ็ด
อืม
จังมื้อนี้หยุดงานก็แวะมาหานี่แหละ อาจารย์แหล่กับเจ้เอี้ยงนี่ล่ะ
เออ เออ
ก็พากันแวะมา มาเอาสูตรให้เพิ่นเพิ่นขอ
เออ
สูตรเพิ่นขอแนวทาง เอามาให้ทุกท่านนี่ล่ะ
เอฟ ซี ถามหาหลาย
ก็เลยแวะมา สำหรับมื้อนี้ จะเป็นสูตรหลักหน่วยล่าง
เออ
สำหรับสูตรหลักหน่วยล่างของเขาก็ถือว่าเดินดีมาตลอดเรื่อยๆ
แมน
มีงวดที่แล้วไม่ผ่าน
เออ
มีงวดที่แล้วบ่ผ่าน อ่าก็มีคนทักคนท้วงมาเพิ่นว่าให้ตั้งห้าตัวเป็นหยังคือบ่ผ่าน
เออ เออ
เพิ่นว่า คือบ่ผ่านบ่มาจักตัวว่าซั่น
จัด เออ
บ่มาล่างจักตัว ถ้าเฮารู้ว่ามันสิบ่มาเฮาก็บ่ปล่อย
เออ
เฮาก็ปล่อยตัวที่มันมาถูกต้องบ่มันเป็นสูตร
<laughs>
สูตรมันมาแบบไหนเราก็ให้ไปแบบนั้น งวดใดผ่านเฮาก็บอกว่าผ่าน
เออ
งวดใดบ่ผ่านเฮาก็บอกว่าบ่ผ่าน
อืม
บ่แม่นว่าสูตรเฮาบ่ผ่านเฮาก็บืนให้มันผ่านเด้
เออ
เออ อันนี้มันไม่ผ่านเราก็บอกว่าไม่ผ่าน
อืม
ใจจริงนี่อยากให้จังอยากให้จะเก้าโตวะให้ไว้นะแม่นบ่เอา
เออ
เออจังค่อยสิถูกแม่นบ่อันนี้มันเป็นสูตรสูตรของมัน
<laughs> นี่บลอดเต้ เป็นไปตามสูตร
แม่นค่ะ มันไปตามสูตรของมัน สูตรมันมาแบบใดเฮาก็ให้ไปแบบนั้น
พิษสูตรพิษ
และก็มีอ่าบางท่านก็สอบถามกันเข้ามาว่า อ่า สูตรที่ว่าให้เป็นอ่าเด่นบนล่างนะ
อืม
เด่นเฉพาะบนเด่นเฉพาะล่างนะ อ่า เดี๋ยวนี้คือบ่เห็นให้
อืม
ก็บอกตามตรง เราก็เคยบอกไปแล้ว เคยบอกไปแล้วว่า
อืม
อ่า สูตรมันบ่ผ่าน มันไม่ผ่านต่อกัน สามงวด
อ่า
เขาก็เลยตัดสูตรนั่นทิ้งไปเลยเขา
ปรับสูตรใหม่
ก็เลยบ่ได้จับสูตรนั่นขึ้นมา
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าสูตรเด่นบนเด่นล่างไม่มี
อืมอืม
ก็เลยจะมีแค่เฉพาะเป็นสูตรที่เด่นล่าง สูตรที่เด่นบน
อืม
อ่า มีแค่นั้น แล้วก็สูตรเด่นล่างงวดที่แล้วไม่ผ่าน งวดนี้เขาก็เลยว่าขึ้นมาโชว์
อืม
งวดนี้ก็เลยไม่โชว์ งวดนี้ก็เลยให้เป็นเฉพาะหลักสิบกับหลักหน่วยล่าง
อืม
แล้วก็ถ้ามื้อใดว่างอีกก็จะ อ่า เป็น เป็นจับคู่ล่าง จับคู่เด่นล่างให้
อ่า สำหรับวันนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็เอาไปเป็นแนวทาง หาครูมาใส่เนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่างวดบางหันเพิ่นให้ไปเลยเด้สิบบนสิบล่างแล้ว
แม่นค่ะ
ก็
อ่า อันนี้ให้เบิ่งเป็นย้อนหลังก่อน
อ่า
สถิติย้อนหลังนี่เห็นบ่อ่า งวดวันที่หนึ่งสิงหาสองห้าหกเจ็ด
อ่า
สูตรหน่วยล่างของเรา ผ่านกับผ่านไปอยู่ที่สี่หก สี่หกหกสี่เนาะ ก็ผ่านไปอยู่ที่เลขหกเพราะว่าออกสี่หก
อ่า แมน
ก็ถือว่าผ่าน อันนี้เราให้
หมดก้อนนะเนาะ
ใช่แล้ว แต่ว่าในงวดที่แล้วมันไม่ผ่าน อันนี้งวดที่แล้วนี่
อืม
งวดไหนผ่านเราก็บอกว่าผ่าน งวดไหนไม่ผ่านเราก็บอกว่าไม่ผ่าน
อืม
คือจังงวดที่แล้วสิบหกสิงหามันไม่ผ่าน เราก็บอกว่ามันไม่ผ่านเขาก็บอกตามตรง
อืม
บ่แม่นว่าเขาสิมาบืนมาสามกับแปดตัวเดียวกันแบบนี้ผ่านบ่ได้เด้
<laughs>
คนละโต
เป็นคนละตัว
คนละโตเพราะว่าเป็นอย่างเตี้ยเพราะว่า
เออ
ลองไปซื้อเบิ่งแม่สองสามเขาสิจ่ายบ่ล่ะ <laughs> ลองไปจับลอตเตอรี่สองสามมึงเขาสิขึ้นรางเขาจะขึ้นรางวัลให้บ่เออเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันไม่ผ่านเราก็บอกว่ามันไม่ผ่านเออ
เออ <laughs> เออ แล้วมันก็ เออ
บ่ได้ตัว
สอง สามกับแปดคนละตัวนะพี่น้องเด้อ
แม่นมันก็เป็นไปตามสูตร
บ่มันตัวเดียวกัน อืม
บ่ผ่านเขาก็บอกว่าบืนเขาก็บ่บืนเขาก็บ่บืนให้มันผ่านงวดไหนที่ผ่านเราก็บอกว่าผ่าน
เออ สูตรผ้าไปพี่น้อง
แม่นสำหรับงวดนี้ค่ะหลักหน่วยล่าง สามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
เรียกเรียงเลยเป็นตัวเรียงสามสี่ห้าเจ็ดงวดที่แล้วมันเป็นสามสี่ห้าหกศูนย์
อืม เออ
งวดนี้มันได้สามสี่ห้าหกเจ็ด
เรื่องกันหลักทราบพี่น้อง
แมนมาที่สามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
อันนี้ก็เหมือนเหมือนเดิมเหมือนทุกงวดค่ะ
อืม
ถ้าท่านใดที่มีเป็นสูตรหลักหน่วยล่างบางท่านอาจจะมีสูตรหลักหน่วยล่างเดินดีอาจจะมีสูตรสูตรหลักหน่วยล่างสองตัวสามตัว
อืม
ก็ลองมาเทียบมึงค่ะว่าจะได้ตัวใดเป็นตัวชนตัวใดจะเป็นตัวเด่น
ลองเทียบกันเบิ่ง
อันนี้ แมนค่ะก็ลองมาเทียบใส่กันดูบางทีตัวที่เขาจับให้มันเด่นมันก็อาจจะไม่มา
อืม อืม
เหมือนหลักสิบล่างของเขาเห็นบอกที่เขาจับให้ตัวเด่นตัวเด่นไม่มาแบบเนี้ย
อืม เขามาเข้าตัวร่อง
แมนมาเข้าตัวที่มันบ่เด่น
อืม อืมอืม
อ่าอันนี้ก็ลองต้องเอาไปเทียบมึงเพราะว่าบางทีมันก็สูตรไผสูตรมันเนาะสูตรเขาอาจจะเด่นแต่มันไปออกมันไปออกตัวที่มันไม่เด่นมันก็มีถ้าท่านใดที่มีสูตรเด่นหรือว่าสูตรสูตรดับล่าง
อืม อืม อืมอืม
ก็ลองมาตัดเมืองสูตรดับหน่วยล่างแบบนี้ก็ลองมาตัดเมือง
ตัด
จาก จากที่อ่าหลักหน่วยล่างมีห้าตัว
แล้ว อ่า
ก็อาจเหลือสองตัวสามตัวสี่ตัว อันนี้ก็ลองไปพิจารณาเมือง
อาจจะหน่อยลงกว่าเก่า
แม่นค่ะ อาจจะเหลือตัวน้อยลงกว่าเดิม
พี่น้องเอฟ
อันนี้เป็นสูตรเต็มของเขา
ซีเอาดับ เอาดับมาตัดแม่นบ่
แม่นค่ะเอาลองเอาดับมาตัดเมือง
อืม
หรือว่าผู้ใดที่มีเป็นสูตรหลักสิบล่าง
อืม
เอามาจับคู่ก่อนก็ได้ เอามาจับคู่ก่อนก่อนที่เราจะให้ดูเป็นอ่าเป็นชุดเป็นชุดงบน้อย
อืม
ชุดเด่นของเขาที่เป็นชุดล่าง
อ่าอ่า
ก็ลองเอามาพิจารณาเมืองก่อนก็ได้ อันนี้เป็นหลักสิบล่างทวนให้อีกรอบเพื่อท่านใดที่
อ่าอ่าดีมามาแล้วมาแล้วพี่น้อง
อ่าเผื่อท่านไหนที่ยังไม่เห็น
เออ
อันนี้เป็นสูตรหลักสิบล่างของเรา
เออ
สูตรสูตรหลักสิบล่างนี่ก็ถ้าท่านใดที่อยากจะเอาสูตรหลักสิบล่างไปจับกับหน่วยล่างก่อน ก็ลองพิจารณาเมือง
เออ
หลักสิบล่างของเรามันก็แปดเก้าสามหก
สาม อืม
มีแปดเก้าสามหกก็ลองไปจับคู่กับหลักหน่วยล่างของเราดูได้
อีหลาเพิ่นมักสามพี่น้อง
แม่นคันเป็นแอดนี่แอดมักสามแต่ก็บ่รู้สามหยัง
อืม บ่ฮู้ว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าสามหยังพี่น้องเอฟ
<laughs> บ่รู้สามหยังมักสามอาจจะเป็นสามสี่ก็ได้ <laughs> บ่รู้นี่
ซี เออ <laughs>
เพราะว่าหลักหน่วย หลักหน่วยก็มี
เออ
หลักสิบหลักสิบของเขาก็มีสามเนาะ
เออ
หลักหน่วยนี่ก็มีเลขสี่ก็อาจเป็นสามสี่ก็ได้ อันนี้บ่รู้
เออ สาม
ยังบ่รู้คือกันแต่ว่าเขามัก
หลักหน่วยจะเป็นสามสี่ห้าหกครับพี่น้อง
ใช่แล้วค่ะ
หลักสิบก็จะเป็นสาม ห้าบ่
หลักสิบก็เป็นอ่าสามสี่แปดเก้า
เออ เออ
หลักสิบล่างของเขาสามสี่แปดเก้า
พี่น้องเทียบชนกันเบิ้ง
แมนค่ะ
เอามาเทียบชนกันเบิ้ง
โอ้บ่แมนเพิ่นสิดาได้ล่ะ
เนาะ อืม
แปดเก้าสามหก
อันนี้หลักสิบ
<laughs> หลักสิบล่างแปดเก้าสามหก
นี่ เออ เอามาเทียบกันเบิ้งพี่น้องเอาไป
เดี๋ยวสามสี่ไหม <laughs> สิดา
จับคู่กันเรา เบิ้ง
แมนค่ะ
หาโชคหาหมาน
ลองไปจับคู่กันดู อันนี้หลักสิบล่างของเราในงวดที่แล้วมันก็ผ่าน
เออ
หลักหน่วยบ่ผ่าน แต่ว่าหลักสิบล่างผ่าน
อืม
อันนี้เขาก็เอามาให้ดู
ก็ถือว่าเดินดีเนาะ
แมนค่ะ หลักสิบล่างก็ถือว่าเดินดี
ถือว่าเดินดี
เดินดีอยู่ หลักหน่วยล่างของเขานี่ก็บ่ค่อยบ่ค่อยหลุด
เออ
ส่วนมากก็ผ่าน มันก็จะสาม อ่าสี่งวดห้างวด มันก็จะพลาดครั้งหนึ่ง
ต้นโดนสิรถชนึง
แมนค่ะในงวดที่แล้วนี่มันพามันบ่ผ่านแล้ว
อืม อืม
งวดนี้ยังไงก็ต้องผ่าน
อืม
เพราะว่ามันถ้าได้หลุดหนึ่งงวด งวดต่อมามันจะผ่าน มันจะบ่หลุด
เขามา
มัน มันจะบ่หลุด มันจะบ่เข้าต่อกันสองงวด
มันจะเดินเง่าเลยแบบนี้ถ่ายคือว่าข่าวทาเข่าแล้วข่าวคือเดินเง่าทาได้ยุด
มันจะบ่มีแมนค่ะ แมนกับสี่งวดห้างวดต่ออีก
อ๋อ
สามารถใส่ได้สูตรนี้
อ่ะ
นี่เป็นหลักสิบก็หลักหน่วย หลักหน่วยก็ลองไปพิจารณาเมือง
อ่ะฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทางเลขสูตรของน้องเส้นมี พี่น้อง เอฟ ซี กับไปลองเทียบชนเบิ้ง แล้วผู้ใดมีสูตรดับก็เอาดับมาตัด ฝากไว้เป็นแนวทางครับหาโชคหาหมานหัววันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณขอบคุณอีหลาเซนมีครับวันนี้มีเวลามาลงคลิปให้นะขอบคุณขอบคุณอีหลาครับสวัสดีครับ